ก็ยังสวยเสมอ
ดูความใหม่กัน สุดยอดแล้ว ยีน oversize นะคะ ใครใส่แนววินเทจ ใครใส่แบบว่า ตัวใหญ่ๆเนาะแล้วไปเก็บเอวข้าวหน่อยนะเลิศเลย คล้ายๆทรงลิซ่าได้เลยนะคะ
ยีโนใส่ป้ายก้า
ยีน oversize ป้าย Giga 2,500 บาท พอรูรีวิวส่งฟรีงานกระสอบ โอนวันนี้ส่งฟรีทั้งหมดค่ะ
มาดูกันหน่อย โอ้โหตัวแรกก็ใหม่มา
สีเข้มมาก
ไปเราไปหน่อยจ้า
โอ้โหดู เด็กบางกะละมังตั้งโลเลย
ดูความใหม่ของนาง พี่ฟุก
ครับ ครับผม ฮักโก้ด้วย
ยีน oversize นะคะ ตัวนี้ผ้าใหม่มาก สวัสดีค่ะพี่
ผ้าใหม่ผ้าสะอาดนะจ๊ะ
จัดไม้พี่พิชยานันท์ ยีน oversize ผ้าใหม่มาก 2,500 บาทพอ
โอ้ไม่ลดถูกจัง
2,500 บาท
ได้ละ
ไอ้ฟุกจะโดนไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ ขอโทษครับ
ผ้าใหม่กริบ
โตดูสวย
oversize นะคะ
อุ้ยทำไมใหม่จังอ่ะ
ของมาใหม่ๆเลยสด
ดูสิโอนโอนาวี่นะลูกค้าดูใหม่มาก
เอามาแล้วนาวี
บัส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  ใหม่อย่างเนี้ย
งานปนแบรนด์แน่นอนนะคะผ้าใหม่บึ้ม
เนี่ย
แย่งกัน
รี
คุณลี ลีสวยมาก
ลีก็มา นี่ก็ลีเหมือนกันจ้า ปนแบรนด์นะคะลูกค้า
โอ้อันนี้ยับอ่ะนี่
โอ้โห วินเทจได้เลยลูกค้าตัวนี้สวยมาก
ดู ดูด้านหลัง
ข้างหลังเก๋มาก
นี่
ใครชอบสไตล์แนววินเทจตัวนี้ไปใช้ได้เลยพี่ ผ้าใหม่เก็บ
โอนาวี่เยอะมาก เนี่ย
แบรนด์บึม ยีน oversize กระสอบนี้ระบุ100 ตัวนะคะประมาณ 70 กิโล
โอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะลูกค้าดู
นี่โอ้โหลีด้วยโอ้โห
เนี่ยสู้กันนี่กะลี
ข้างหน้า นี่ดูข้างหน้ายังไม่ได้ใส่เลยนะนี่เนี่ย
โอ้ยแบงเยอะ
ติดป้ายมาเลยบรี
มีใครลาลูกรีวิวไหมครับ
นี่อีกแล้ว
โอ้โห ตะหมดอยู่ด้วย เนี่ยดีป่ะ ตาม
ลี
ลี
ใหม่มาก
หญิงลี
เออใหม่จริงนะ
อ้าวอ้าว
โอ้ย ลุงขากล้องด้วยโอ้โห
จะถูกหวยงวดนี้รางวัลที่หนึ่ง
แจกงวดนี้ก็มีแจกอีกแล้ว
เออ
แจกทุกงวด
แจอะไรครับ
แจกกระสอบนั่นแหละ
อยากได้อะไรบอกมา
สอบฟรี ทั้งกระสอบ ทอมมี่
นั่นนั่นนั่น
ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มละ
แล้วมันใหม่ด้วยลูกค้าใหม่มาก
มาอีกแล้วลี
โอ้โหลี่เยอะมากครับ
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
รีไว
เขาเรียก
รีไว
เห็นไหม อ้าวพี่ดูนี่ดู
นี่ รีไว signature ค่ะ
วายรีไวซิเนเจอร์ด้วย
เอ็นอะไรเนี่ย
อ่านไม่ออก ใหม่มาก
นี่ก็รีวายปะรีวาย
รีไว
รีวายรี
มีใครสนใจกระสอบเลเวียไหมครับ
บึมสวยมากลูกค้า
นี่ก็รี
โอ้แบรนด์เยอะเว้ย
โอลาเบ้ แล้วใหม่มาก
CK ทอมมี่มา
มีเยอะมาก
โอ้โห ออกวินเทจสวยๆเลย มิเชลคอ
โอ้โหมีเชียร์ด้วย
เนี่ยสวยอ่ะ
เนื้อผ้าดีมาก
พี่เปิ้ลครับเพลงจะดูลิขสิทธิ์ไหม
ฮะ
เพลงดูลิขสิทธิ์ปะ
โดนไหมเพลง
เพลงโดนลิขสิทธิ์ตลอด
โอนาบี้
ต้องคอยระแวงตลอดเลยเพลงเนี้ย
รีวิวอย่างหวาดระแวง สวยมาก แรงเลอร์ค่ะ
แล้วโอ้ยแบรนด์มาเยอะครบ โค้ชชุบ
รีไวแรงเลอร์รีอีกแล้ว ทอมมี่ซีเค แบรนด์บึมเลยเนี่ยผ้าใหม่ด้วยลูกค้าค่ะ ไปเล่นงานยีน oversize ไม่ผิดหวังเลยเอวเท่าไหร่พี่ตา
ผ้าก็ใหม่สภาพก็สะอาดนะครับ
40มั้ง
40 บวกเหรอ
ตัวนี้
รีวาย
ซื้ออะไรมาสักทีก็ไม่ได้ซื้อเลย
ฮะ
หลายวัด ทั้ง20 บาทแต่ไม่อย่างนี้ดีแต่รถกลางคนเขียน
ไม่หนูเอามาแล้วอยู่ในกระเป๋าอันนี้ลี่
ใช่หรือหญิงครับเขาถามว่า
ชายใส่ได้ทั้งชายหรือสั่งใส่ได้ทั้งชายและหญิงค่ะพี่เป็นยีน oversize
ชายและหญิงนะจ๊ะใส่ได้นะเพราะแบบมันเป็น oversize ตัวใหญ่
งานกระสอบระบุ100ตัวนะคะ
รี
งานกระสอบระบุ100ตัว
ลูกรีวิวอะไรลูกรีวิวอะไร
2,500 บาทลูก รีวิวเดสสาวอวบหน่อยโอเคจัดไปค่ะพี่
รถกระหน่ำรถกระหน่ำรถกระหน่ำใหม่มาก
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวรีวิวเดทให้ค่ะพี่
แบรนด์เยอะมาก